ตอนนี้นั่งรถแวนรถตู้ ค่ะทั้งคณะของเราบ้านใหญ่จำนวนกี่คนนะ สิบเอ็ดคนเราจะไปต่อที่ บ้านเรือด้านหลังอยู่ไหนโบกมือหน่อยไม่เห็นด้านหลังเลย จ้า จ้า ค่ะ อยู่ตรงนี้นะคะ
แหล่งน้ำที่เห็นนี้ก็คือทะเลสาบดัล ซึ่งมีขนาดกว้างใหญ่ ทะเลสาบแห่งนี้เป็นทะเลสาบซึ่งตั้งอยู่ที่เมืองศรีนาคา ซึ่งเป็นเมืองหลวงของแคชเมียร์ ประเทศอินเดียค่ะ เมื่อไปถึงทะเลสาบแล้วก็จะเห็นว่า
อันนี้เรือ
มีเรือโดยสารจอดรอรับผู้โดยสารอยู่เต็มเลยค่ะ
เดี๋ยวเราจะนั่งเรือไปขึ้นบ้าน
เรือโดยสารเหล่านี้จะรับส่งผู้โดยสารไปยังบ้านเรือ ซึ่งพวกเราก็เช่นกันกำลังจะลงเรือโดยสาร เพื่อเดินทางไปยังบ้านเรือในทะเลสาบดัล ซึ่ง ถือว่าเป็นจุดไฮไลท์ในการท่องเที่ยวแคชเมียร์ของพวกเรา
ทะเลสาบดัลซึ่งตรงนี้จะเป็นที่พักของเราในคืนนี้เป็นบ้านเรือค่ะ อากาศ
หนาว
หนาวมาก พอดีฝนก็ตกด้วยนะ หนาวค่ะ ที่นี่ เมืองศรีนาคาศรีนาคา
สีนา
วันนี้เห็นคุณไกด์บอกว่ายังไม่หนาวที่สุด
สี
ศรีนาคา
สี
ศรีนาคา
นา
ศรีนาคาค่ะ ที่นี่ศรีนาคานะคะ
ค่ะ ใช่ค่ะ เดี๋ยวเราจะมานอนบนเรือนะคะ
ค่ะ
เนี่ย เรือกำลังจะข้ามฟากไป
ค่ะ เรือจะข้ามฟากไปเดี๋ยวเราจะไปนอนบนเรือกัน
ค่ะ ค่ะเดี๋ยวดูนะคะว่าบนเรือจะเป็นอย่างไร
เราเตรียมบรรยากาศมาฝากด้วย
ต่อ
ถูกต้อง ใช่ไหมคะ คุณอำไพ
และแล้วเราก็ลงเรือโดยสาร โดยมีคุณไกด์ท้องถิ่นของอินเดีย จำชื่อไม่ได้แล้วค่ะ คุณไกด์พวกนี้ก็จะพาพวกเราไปยังบ้านเรือ ที่เห็นอยู่นี้คือไกด์ท้องถิ่นและไกด์คนไทย ซึ่งเราเรียกว่าเป็นหัวหน้าทัวร์นะคะ คนไทย ได้พาพวกเรา ไปยังบ้านเรือ จะเห็นว่าตลอดสองฟากฝั่งของ ทะเลสาบแห่งนี้จะมีบ้านเรืออยู่เต็มเลยค่ะ ได้คุยกับน้องโชเฟอร์ว่า บ้านเรือเหล่านี้ ทุกคนเป็นเจ้าของ บ้านแต่ละหลังใช่ไหม เขาบอกว่าบ้านแต่ละหลังเนี่ยเจ้าของเป็นคนออกค่าใช้จ่ายในการก่อสร้างบ้านเรือเอง แต่ว่า สถานที่ก็คือทะเลสาบบริเวณที่บ้านเรือตั้งอยู่นั่นน่ะ เป็นของรัฐบาล ซึ่งจะต้องเสียภาษี ให้แก่รัฐบาลเป็นปีๆไป ถ้าหากจะเปรียบกับบ้านเราก็เหมือนเป็นที่ราชพัสดุอะไรอย่างนั้นเลยค่ะ ประมาณนั้น เมื่อเห็นบ้านเรือแล้วก็นึกถึงที่เขาบอกว่าเมืองนี้เป็นเมืองแห่งศิลปะและเมืองแกะสลัก ก็จะเห็นว่าบ้านเรือแต่ละหลังแกะสลักอย่างสวยงาม และแล้วก็มาถึงแล้วค่ะที่พักของเรา ซึ่งก็มีหลายหลังเรียงรายต่อกันไป บางหลังก็มีสามห้องสี่ห้องห้าห้อง สุดแล้วแต่กำลังทรัพย์ของเจ้าของ มาถึงแล้วก็ต้องจ่ายทิปให้แก่พนักงาน หรือว่าใครก็ตามที่เป็นคนอินเดีย แล้วเข้ามาช่วยอำนวยความสะดวกให้เรา ไม่ว่าจะเป็นยกกระเป๋าขึ้นเรือ ลงเรือ ยกกระเป๋าเข้าไปยังบ้าน ก็ต้องจ่ายทิปนะคะที่นี่ อย่างน้อยๆก็ห้าสิบรูปีละค่ะ และถือเป็นธรรมเนียมปฏิบัติค่ะ ห้าสิบรูปีก็ประมาณยี่สิบบาท ค่าของเงินรูปีจะถูกกว่าเงินไทยนะคะ หนึ่งร้อยรูปีเนี่ยเท่ากับเงินไทยประมาณสี่สิบบาท ณ เวลานั้นค่ะ ตอนต่อไปจะพาไปชมบ้านเรือนะคะว่าในบ้านเรือเนี่ยจะมีบรรยากาศเป็นยังไง โน่นค่ะ เรือบรรทุกกระเป๋าใบสุดท้ายของข้าพเจ้ามาโน่นแล้ว ข้าพเจ้าก็ต้องจ่ายทิปเข้าไปอีก
กระเป๋าค่ะกระเป๋าพลาสติก
หนึ่งร้อยรูปีค่ะ